สามสิ่งในตัวคุณที่บอกว่าคุณกำลังดึงดูดสิ่งดีๆให้กับตัวเองอยู่นะ และสิ่งดีๆเนี่ยมันกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาคุณด้วย สิ่งแรกเลยคือคุณคิดดีกับทุกอย่างในชีวิตของคุณเลย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณจะยังแบบยังคงสภาวะของความสุขใจ สงบใจ เย็นใจ สุขใจ ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ทั้งๆที่อะไรในชีวิตของเรามันเกิดขึ้นมากมาย แต่เรายังคงสุขใจอยู่ เย็นใจอยู่ ก็เพราะว่าเราคิดดีกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไง เราเลยสุขใจ และมีความสุขกับชีวิต กับการใช้ชีวิต และสิ่งที่สอง คือเราโฟกัสในเรื่องที่ดีมากขึ้น เรารับเรื่องราวดีๆให้กับตัวเองมากขึ้น เราตัดเรื่องลบได้เร็ว และเราหันมาโฟกัสเรื่องดีๆได้เร็วขึ้น คุณกำลังฝึกจิตของคุณให้สร้างสิ่งดีๆให้กับคุณอยู่ และสิ่งที่สาม มันเป็นการที่คุณเนี่ยไม่บ่น คุณจะไม่บ่นอะไรทั้งนั้นอะ อะไรเกิดขึ้นคุณก็จะยิ้มอะ เพราะคุณรู้ว่าการรักษาอารมณ์ที่ดีของคุณ มันจะทำให้คุณได้พบสิ่งดีงาม มันจะทำให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการ มันจะทำให้สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งดีๆมากมายมันหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ จากการรับรักษาคลื่นพลังงานสูงๆให้กับตัวเอง อะไรเกิดขึ้นคุณยิ้ม คุณรักษาอารมณ์ คุณรู้แค่ว่าเฮ้ย ฉันต้องอารมณ์ดี ฉันต้องมีความสุข แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ